ได้ขนมนะ เอ๊ะอยากได้ตัวนี้ อยากได้ตัวนี้มีไหมคะ ตัวนี้มีไหม ตัวนี้มีไหมนะ มีไหมนะ
ตัวอะไรอะ
มีไหม
ดูก่อนดูก่อนเอาดูก่อนดูก่อนนี่เมียง ไหนอยู่ไหนหาให้แม่แม่หน่อยสิตัวอะไร ตัวอะไรอันนี้ตัวอะไรครับ
ตัวอะไรคะ อันนี้มีไหมนะ ใช่พี่โคอาล่าใช่ไหม เก่งมากครบ4ตัว อ่ะคราวนี้ยากแล้วนะ อยากได้ตัวนี้ดีกว่า มีไหมเอ้า หยิบเองซะแล้ว กำลังหยิบเองซะแล้วว่า อ้าวงั้นเข้าเลเวลยากแล้วนะ
<laughs> มีตบมือให้ตัวเอง
เลเวลยากแล้วนะต่อไปยากแล้วนะพร้อมไหม พร้อมไหมคะ